สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นดวงครึ่งปีหลังนะคะสำหรับในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ดาวพฤหัสนะซึ่งเป็นดาวตัวแทนลาภผลนะคะ แล้วก็มรณะนะคะ ก็จะมีการเดินวกวนนะเรียกว่าเดินยึกยักมากเลยนะคะ อยู่ระหว่างภพกัมมะและภพสุภะนะคะ จะส่งผลอย่างไรกับเรื่องลาภผลของชาวพฤษภบ้างนะคะ ไปฟังรายละเอียดด้านในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ ช่องของเราใช้โหราศาสตร์ไทยนะคะ ดังนั้นตรวจสอบดวงจากลัคนาราศีก่อนนะคะ ถ้าท่านไม่ทราบก็ดูจากราศีนะคะอ่าแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วนะคะ เราก็มีคลิปดีๆให้ดูนะคะ ในทุกเดือนนะคะ แล้วก็พยายามนำเสนอเนื้อหาที่เป็นประโยชน์นะคะ กราบขอบพระคุณกำลังใจจากทุกท่านนะคะอ่าสำหรับรูปของดวงดาวนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ก็จะ มีรูปหน้าตาประมาณนี้นะคะ โดยจะเห็นได้ว่าดาวที่มีการเดินวิปริตนะคะ เดินวกไปวนมาคือดาวพฤหัสนะคะ ปกติดาวพฤหัสก็จะย้ายแค่ปีละหนึ่งครั้งนะคะ แต่ในปีนี้เนี่ยนะคะ ย้ายถึงสามครั้งด้วยกันนะคะ ก็ส่งผลให้มันมีความผันผวนในเรื่องของลาภผลและมรณะนะของชาวพฤษภนะคะ ลาภผลนะก็ไม่ต้องแปลนะคะ ลาภผลคือสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังนะ ได้มากกว่าที่คิดนะ สิ่งนี้ก็คือลาภผลนะคะ ในขณะที่มรณะนะคะ ก็แปลถึงมรดกถึงพินัยกรรมถึงเรื่องการต่างประเทศนะคะ ถึงเรื่องของการจบลงนะ มันไม่ได้จบลงอย่างเดียวนะ มันเริ่มใหม่ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครที่อยู่ที่จุดหัวเลี้ยวหัวต่อในเรื่องของการจบลงในหลายๆเรื่องในชีวิตนะ มันก็กำลังจะมีทิศทางไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับดาวลาภผลและมรณะนะคะ ก็จะจะอยู่ที่ภพกรรมะนะคะ อยู่ที่ภพการงานนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดีนะ สำหรับเรื่องการงานนะคะ ของชาวพฤษภนะคะ ลาภะไปอยู่กัมมะนะคะ มีโชคลาภทางการงานเข้ามานะคะ ใครที่ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงการงานไปแล้วนะคะ เพราะว่าราหูเนี่ยทับลัคนานะคะ เรื่องของการงานทับตัวมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ ณ จุดนี้นะเป็นช่วงสามเดือนทองที่จะทำให้เกิดลาภผลทางการงาน บางคนที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ งานที่ดูไม่ค่อยดีนะคะ งานที่ดูแย่หรือว่ามีความ ไม่โอเคมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ ในหลายๆเรื่องนะ มีโชคลาภมีโอกาสดีๆเข้ามาถึงตัวนะคะ โดยที่ไม่คาดคิด ในขณะเดียวกันมรณะก็มาอยู่ในกรรมะด้วยนะคะ อาจจะมีการเดินทางมากขึ้นสำหรับบางท่านนะคะ บางท่านไปเกี่ยวข้องกับการติดต่อทางไกลนะคะ อาจจะทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยก็ได้ หรือทางไกลในประเทศก็ได้นะคะ รวมไปถึงเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ โรคภัยไข้เจ็บนะ ความเป็นความตายนะคะ หรือในเรื่องของ สาย healthy อะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะหรืองานเก่าความถนัดเดิมของเราอะที่มีมาอยู่แล้วของทุกคนก็เป็นมรณะได้เช่นกันนะคะเมื่อมาอยู่ในภพกัมมะนะคะมีกำลังที่ดีนะคะเดินอย่างราบรื่นในช่วงสามเดือนอย่างรวดเร็วนะคะใครที่มีปัญหาการงานนะแน่นอนว่าต้องดีขึ้นนะคะยกเว้นว่าคุณมีดาวคู่ศัตรูอยู่ที่เรือนการงานนี้นะคะซึ่งมันก็จะส่งผลให้มีอุปสรรคนะคะหรือว่าไม่ได้รับผลดีเท่าที่ควรนะเอาเป็นว่าหลัง ยี่สิบเก้า มีนานะคะชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่น่าจะมีการงานที่ดีขึ้น นะคะใครที่ตกงานหรือไม่มีงานอาจจะมีงาน offer เข้ามาหรือว่าเห็นโอกาสดีๆในการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากลูกจ้างไปเป็นเจ้าของก็ได้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นซึ่งนำไปสู่ลาภผลนั่นเองนะคะทีนี้หลัง สิบหก มิถุนายนนะคะดาวก็จะมีกำลังถอยลงนะเรียกว่าลาภผลก็จะอ่อนลงนะคะมีการ drop ลงด้วยนะคะ ไอ้เรื่องที่ดีๆมาสามเดือนก็จะค่อยๆถอยลงนะลงมาสู่ภพสุภะนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนถึง เจ็ด พฤศจิกายนนะคะช่วงนี้เนี่ยนะเป็นช่วงที่ก็จะถอยมาเจอดาวคู่ศัตรูก็คือดาวเสาร์นะคะ พฤหัสเสาร์เป็นคู่ศัตรูอยู่ในเรือนสุภะนะคะก็ มีเขาเรียกว่ามีอุปสรรคในเรื่องของความสุขความเจริญนะคะความก้าวหน้าสิ่งที่หวังไว้นะคะดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพนี้นะคะถึงสองปีด้วยกันนะคะพฤหัสลงมาชั่วคราวนะมาเจอกันเป็นคู่ศัตรูส่งผลให้ มีอุปสรรค ในการเดินทางการเรียนต่อการไปต่างประเทศนะคะจากที่เป็นลาภผลก็มามีอุปสรรคนะคะการงานที่เริ่มดีก็จะมีการอ่อนตัวลงในช่วงดังกล่าวนะคะทีนี้พอหลังเจ็ดพฤศจิกายนไปดาวพฤหัสก็เดินกลับขึ้นไปในสู่จุดที่ดีครั้งหนึ่งนะคะเป็นจุดที่เป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะคะดังนั้น ก็จะมีโอกาสพลิกฟื้นทางการงานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงหลังวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะคะไปจนถึง เจ็ด เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะคะถือว่าช่วงปลายปีนะชีวิตก็จะพลิก ฟื้นทางการงานขึ้นมาอีกครั้งมีลาภผลทางการงานขึ้นมาอีกครั้งนะคะเป็นช่วงสั้นๆที่ต้องระมัดระวังนะใครฟังไม่ทันก็กรอเอานะนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีก็มีแล้วก็คั่นไว้ด้วยช่วงเวลาที่ไม่โอเคนะคะอ่าทีนี้ใครจะลงทุนใครจะขยับขยายในส่วนใดนะคะฟังช่วงเวลาให้ดีนะคะ สำหรับหลัง เจ็ด เมษายนไปแล้วนะคะดาวพฤหัสจะเดินขึ้นไปสู่ภพลาภผลนะคะถึงได้บอกว่าความรวยอยู่ไม่ไกลแล้วเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวลาภผลเป็นเกษตราธิบดีนะคะเล็งมาที่ภพปุตตะนะคะปุตตะแปลว่าการเสี่ยงโชคการลงทุนนะคะในปีหน้านะคะหลังเมษายนนะคะวันที่แปดเมษายนเป็นต้นไปนะชาวราศีพฤษภจะมีโชคลาภบ่อยขึ้นนะคะเพราะเป็นเกษตราธิบดีนะคะมีโชคลาภจากลูกนะคะจากคนอายุน้อยรวมไปถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะการลงทุนล้วนเป็นผลดีทั้งสิ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ย ลาภะมรณะเป็นลาภะนะเกษตราธิบดีนะคะก็มีลาภผลจากของเก่านะคะสิ่งดั้งเดิมที่ได้ลงทุนได้ลงแรงไว้นะคะใครที่วางแผนระยะยาวในชีวิตไว้นะคะมีโอกาสเก็บเกี่ยวนะคะแล้วก็งอกเงยในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ อ่ะสำหรับไทม์ไลน์ของชาวราศีพฤษภนะความรวยไม่ไกลจริงๆนะคะอ่ะสำหรับในเรื่องของดาวอื่นนะคะดาวราหูนะคะยังคงทับลัคนาอยู่จนถึงประมาณมีนาคมนะคะซึ่งเกณฑ์นี้นะก็เป็นเกณฑ์จริงๆก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดวงแตกได้นะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของความรักบ้างนะคะเรื่องของคู่ครองนะคะคู่ค้าคู่สัญญาก็ประมาณนี้ได้นะมักจะมีปัญหาหรือความเปลี่ยนแปลงหรือเขาไม่เหมือนเดิมนะคะก็จะทำให้ชาวราศีพฤษภมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องสิ่งเหล่านี้นะอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานด้วยก็ได้แต่เนื่องด้วยดาวพฤหัสเนี่ยเดินขึ้นเดินลงนะบางช่วงเป็นจังหวะที่ดีนะคะดังนั้นปัญหาก็เหมือนจะนะยืดเยื้อยึกยักเหมือนกันนะคะ ดาวราหูเนี่ยทับลัคนานะคะก็ส่งผลให้นะคะเป็นนิดนะการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีลักษณะได้อย่างเสียอย่างการงานอาจจะดีส่วนหนึ่งแล้วก็มีการแบกรับในส่วนหนึ่งอาจจะบางคนเดินทางไกลเกินไปบางคนมีรายละเอียดในการงานที่ไม่ถูกใจหรืออะไรแบบเนี้ยก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับดาวเล็กๆนะคะอย่างดาวพุธนะคะเป็นดาวการเงินนะเป็นดาวที่เดินรายเดือนนะคะดังนั้นก็ต้องอัปเดตเป็นรายเดือนไปนะสำหรับในปีนี้นะคะดาวพุธนะคะวิปริตหลายช่วงนะคะบอกเลยว่าวิปริตแบบยาวๆระดับหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยถึงสามครั้งด้วยกันในปีนี้นะคะทำให้เรื่องของการเงินและการเสี่ยงโชคนะในปีนี้ถือว่าไม่ค่อยดีนะคะจะไปดีขึ้นในปีหน้านะดังนั้นเนี่ยฟังช่วงเวลาก่อนที่จะเสี่ยงโชคนะคะ ดาวการเงินนะคะจะวิปริตในเร็วๆนี้คือประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะวิปริตทีนึงการเงินก็จะชักช้าหรือบางคนก็มีรายจ่ายเยอะนะคะหรือการเงินที่ควรจะเข้าออกเป็นระบบมันก็จะยืดเยื้อและก็ช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะคะส่วนดาวอื่นนะคะดาวพุธดาวศุกร์นะคะก็เป็นองค์ประกอบ ของตัวเองนะดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะคะก็ต้องในปีนี้ถือว่าไม่ไม่วิปริตเลยทั้งปีเป็นผลดีกับชาวราศีพฤษภและเดินเร็วด้วยนะคะทำให้รู้สึกมีกำลังวังชาดีนะรู้สึกว่าในช่วงของชีวิตบางช่วงก็ดีมากนะในบางเดือนก็แล้วแต่ถ้าตกอุปสรรคก็ดีน้อยหน่อยนะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะเป็นดาวศุภะนะดาวศุภะเป็นดาวเสาร์ความมุ่งหมายหรือแผนการของชาวพฤษภนะคะก็จะมีลักษณะว่าช้านะคะเป็นสำเร็จในบั้นปลายบ้างหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยที่ตั้งใจอยากมีอยากได้เนี่ยมันใช้เวลานะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเดินช้าแล้วก็ เป็นเกษตราธิบดีในภพสุภะนะคะคือดาวเสาร์เนี่ยเขาก็จะมีวิปริตอยู่ในช่วง ยี่สิบหก พฤษภาถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะการวิปริตของเขามันก็ทำให้เป้าหมายหรือโครงการนะมีความล่าช้าออกไปด้วยโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะเรื่องสินทรัพย์ชิ้นใหญ่นะคะหรือว่าเรื่องแผนการที่วางไว้นะมีเกณฑ์ที่จะช้าลงไปได้ในช่วงดังกล่าวนะคะแต่ในขณะเดียวกัน โทษทุกข์มันก็ถอยไปด้วยนะคะ เรียกว่าเราอาจจะปล่อยวางลงในช่วงนั้น หรือว่ามีกิจกรรมอื่นให้ทำณปัจจุบันนะ งานตรงหน้ามากกว่าที่จะไปโฟกัสสิ่งที่เป็นอนาคตก็ได้นะ ทำให้เหมือนเราเบาบางลงในเรื่องความทุกข์ความเครียดในเรื่องเป้าหมายนะคะ อ่ะ สำหรับ แนวทางของชาวราศีพฤษภถือว่ากำลังจะพ้นนะคะ ในช่วงที่แย่ไปนะ ไปสู่ภพลาภผลที่เป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะ ถือว่าจะดีมากๆในปีหกห้านะ ในปีนี้ก็ ฟังดวงดาวไปก่อน แล้วก็อะไรที่ทำได้นะ ทำไปให้เต็มที่ก่อน แล้วไปหวังผลกันในปีหน้านะคะ อ่ะ สำหรับเนื้อหาของชาวพฤษภประมาณนี้นะคะ สามารถติดตามอัปเดตดวงรายเดือนได้เหมือนเดิมนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ